เวทีของสื่อมวลชนท้องถิ่นจาก 4 ภูมิภาคนะคะ ที่เข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประจำปี 2564 ค่ะ ซึ่งเป็นพลังสื่อมวลชนในการขับเคลื่อนสังคมปลอดบุหรี่เนื่องในโอกาสครบรอบ 1 ทศวรรษในการทำงานร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นด้วยรูปแบบการประชุมนะคะ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าซูมค่ะ โดยทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ค่ะ เปิดเผยว่าสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นการส่งผ่านข้อมูลข่าวสาร ไปยังกลุ่มประชาชนในท้องถิ่นให้มากขึ้น การทำงานตลอด 10 ปีที่ผ่านมามูลนิธิรณรงค์นะคะให้ความสำคัญกับเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น ด้วยการเริ่มสัมมนาให้ความรู้ถึงโทษพิษภัย และการควบคุมยาสูบในหลากหลายมิติ มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 จนถึงปัจจุบันค่ะ โดยมีเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นที่เป็นระดับเชิงกว้างและระดับใกล้ชิด ซึ่งร่วมกันขับเคลื่อนงานควบคุมยาสูบให้สังคมปลอดบุหรี่ มีทั้งสื่อเอกชนที่เป็นหนังสือพิมพ์เคเบิลทีวี วิทยุชุมชน และเครือข่ายที่ขยายสู่การทำงานร่วมกับประชาสัมพันธ์จังหวัด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุกองทัพบก สถานีวิทยุกองทัพเรือ สถานีวิทยุกองทัพอากาศ รวมถึงสถานีวิทยุในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยทางด้านนายแพทย์ประกิตนะคะกล่าวเพิ่มเติมว่าสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนมองเห็นปัญหาในพื้นที่ จึงจะเป็นสะพานเชื่อมและเป็นช่องทางในการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และเป็นการส่งผ่านข้อมูลไปยังกลุ่มประชาชนในท้องถิ่น โดยได้ขอเชิญชวนให้สื่อมวลชนนะคะร่วมการเผยแพร่รณรงค์และประชาสัมพันธ์ ร่วมสร้างสังคมปลอดบุหรี่และการปลูกกระแสสังคมให้ลุกขึ้นมา ร่วมการปกป้องเด็กเยาวชนในพื้นที่ตระหนักถึงโทษพิษภัย และอันตรายจากการเสพติดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงผลักดันนโยบาย การควบคุมยาสูบที่สำคัญในระดับท้องถิ่น เช่น การรณรงค์สร้างกระแสในชุมชน ให้ร้านค้าไม่ขายบุหรี่ให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีให้เป็นจริง โดยในโอกาสครบ 10 ปีของการทำงานเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นค่ะ ได้มีการแสดงศักยภาพในการขับเคลื่อนงานควบคุมยาสูบในท้องถิ่น เชื่อมประสานและผลักดันให้ผู้นำในจังหวัด ผลักดันนโยบายสาธารณะด้านการควบคุมยาสูบในระดับพื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยมมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จึงได้มีการมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรพลังสื่อมวลชนในการขับเคลื่อนสังคมปลอดบุหรี่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับสื่อมวลชนที่มีการขับเคลื่อนงาน ด้านควบคุมการบริโภคยาสูบในระดับท้องถิ่นที่หลากหลายมิติ เกิดขึ้นในหลายพื้นที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทางนี้ทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ยังได้มอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรเพื่อชื่นชมและเป็นกำลังใจให้แก่สื่อมวลชนจิตอาสาด้วยค่ะ เนื่องจากตลอด1ทศวรรษที่ผ่านมาได้ทำงานร่วมกับมูลนิธิอย่างเต็มที่ แม้จะต้องเจออุปสรรคบ้างก็ตามค่ะ
ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมทำงานกับเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น นะฮะในเรื่องการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ ปีนี้มาครบ 10 ปี เรื่องของ รณรงค์ไม่สูบบุหรี่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญ ที่สุดนะของที่การที่จะทำให้คนเนี่ยไม่สูบบุหรี่หรือทำให้คนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยเลิกสูบบุหรี่นะครับ งานวิจัยเราพบว่าคนที่ยิ่งมีความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของการสูบบุหรี่นะครับพิษภัยของการอันตรายของการเสพติดนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการเลิกสูบบุหรี่ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เขาจะไม่สูบบุหรี่หรือโอกาสที่เขาจะเลิกสูบบุหรี่ก็ยิ่งมีมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อัตราการสูบบุหรี่เนี่ย มันผกผันเป็นส่วนกลับกับระดับการศึกษานะครับเช่นถ้าเรา จบป.4 เนี่ยอัตราการสูบบุหรี่มันก็สูง นะฮะกว่าคนที่จบ ระดับม.3 ดังนั้นผมจึงต้องขอเชิญทุกคนนะฮะเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายเราในการทำงานต่อเนื่องกันไปนะครับ ที่เข้ามาช่วยกันนะฮะสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกประเทศเขาจะต้องทำให้บรรลุให้ได้ประเทศไทยเราก็เหมือนกันครับ
ตลอดเวลาระยะเวลา 10 ปีนะคะที่ร่วมเป็นเครือข่ายกับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่มีความรู้สึกดีใจและภูมิใจนะคะในการที่จากสื่อมวลชนได้รับเกียรติเป็นกรรมการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ที่ผ่านมาเรามีการเชื่อมโยงเครือข่าย นอกจากเครือข่ายสื่อมวลชนด้วยกันแล้วยังมีการทำงานร่วมกับเครือข่ายอื่นๆในจังหวัดกระบี่มาอย่างต่อเนื่อง